ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี อยู่น่ารักสักวันจะได้ไหม
ว้าย เข้ามาได้ไงเนี่ย ก็พี่ไม่ได้ล็อกห้องอ่ะหนูก็เลยเข้ามาแหมพี่ร้องเพลงคลั่งรักให้หนูฟังด้วยแหมอยากให้หนูอยู่น่ารักสักวันก็ไม่บอกโอ้ย นี่แกทำอะไรโอ้แล้วพี่คิดว่าหนูทำอะไรอ่ะฮะหนูล็อกห้องแล้วหนูก็เข้ามาเนี่ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่า ถ้าแกเข้ามานะจะฟาดด้วยโคมไฟอ่ะ พี่ เข้ามาได้ไง โหพี่ก็มันไม่ได้มีป้ายนี่หนาว่าบอกว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตตลกปะ พี่ก็หนูรักพี่อ่ะแล้วพี่จะมาปฏิเสธหนูทำไมอ่ะ นี่ เมื่อวันก่อนที่พูดไปเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหม ได้ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกรอบนึง ไม่ได้รักได้ยินไหม แล้วก็ออกไปได้แล้วรำคาญ นี่อย่าให้รำคาญมากๆนะ บอกให้ไปก็ไปดิ ไป หนูเกลียดพี่ นะ ไปแล้ว